น้องแอ่งน้ำสะแอ่งน้ำกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยนี่ วันนี้ยายปาคุณตาพายายปามาเที่ยวไหนก็ไม่รู้ เป็นทะเล มาเที่ยวทะเลสาบเล็กๆแต่บ่มีคนนะพี่น้องเงียบเงียบ บ่มีคนเลยเห็นแต่มีรถจอดอยู่ เย็นบ่ค่อยเย็นเท่าไหร่เด้อพี่น้อง แต่ไม่รู้จะ คุณตาพาไปเดินไปไหนก็ไม่รู้นี่ ข้างล่างนู่นที่เขาปิดไว้นี่เขาไม่ให้คนเข้าพี่น้อง มันเป็นทะเลสาบนะพี่น้องเขาปิดไว้ตอนนี้เนาะ แบบอะไรอะนะ มันเป็นน้ำหิมะหมดพี่น้อง นี่ก็เป็นบ้านคนนะนี่พี่น้อง ข้างล่างเป็น ทะเลสาบนะพี่น้อง องค์บ้านนี้มีคนอยู่ด้วยพี่น้องเห็นก่อไฟอยู่ ตาอ่านป้าย ทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยพี่น้องดูด้วยนี่ ลงไปไม่ได้นะถามคุณตาแล้วนะคะคุณตาไม่ให้ลงเนาะ เห็นปะค่ะ พี่น้องดู ทะเลน้ำจืด หรือเขาเรียกทะเลสาบเนาะนะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้ะพี่น้อง เห็นปะค่ะ กว้างนะคะคุณตามรู้พายายปาเดินอ้อมไปไหนด้วยพี่น้อง เห็นปะค่ะ น้ำแข็งเริ่มแตกแล้วนั่นเนาะ คุณตา ยายปาเดินไต่ลงมาพี่น้องรากไม้งามงามเนี่ย ยายปาถามคุณตาว่านั่นมันคืออะไรนะคะที่มันตั้งอยู่นะฮะ มันคล้ายๆห้องน้ำนะคะคุณตาบอกห้องน้ำนั่นแหละจ้ะ <laughs> เรื่องพี่น้อง เดินรอบเนาะ ก็มีดอกไม้ด้วยนะพี่น้องนี่ เนาะ ดอกไม้ มีเฮดด้วยพี่น้องนี่เฮดอหย่างโอ้โห นี่มันขึ้นเกาะอยู่บน รากไม้พี่น้อง เฮดลินจือบ่ งามป่ะพี่น้อง คุณตาเดินเก่งมากวันนี้ ยายปายอมเลยนะ ยายปาจะถอนใจเดินย้อนหลังแล้วนะพี่น้อง คุณตาไม่ยอมพี่น้อง โอ้ปูน ดูทางเดินพี่น้องพามาทางเดินนี่อีกแล้วนี่ เดินต้องระวังนะพี่น้อง ตูดจำเบ้าเลยเนี่ย เดี๋ยวได้มีใครตูดจำเบ้าบ้างล่ะเนาะ มีคนเขาพาหมามาเดินด้วยอยู่ด้วยเลยพี่น้อง เนี่ยแต่มันเดินได้เนี่ย ไม่ต้องกลัวลื่นนะเพราะมีก้อนหินด้วยพี่น้องเนี่ย เนาะ มีก้อนหินดูคุณตาเดินย่องย่องเหมือนแมวย่อง นะ เดินวอด <laughs> เดินวอดขออภัยพี่น้อง อากาศเย็นเดินพูดผิดละ เดินรอบ ทะเลสาบ นะ น้อง ข้างโน้นไม่มีหิมะนะ แต่ข้างนี้หิมะยังขาวโพลนเลยพี่น้อง ยังละลายไม่หมดนะ นี่ เห็นป่ะพี่น้อง เขาก็จะมีหน้าแรงก็จะมีคนมาว่ายน้ำเล่นนะฮะ มา นั่งเดินออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะ เหมือนสวนสาธารณะนะพี่น้อง แต่มันเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะฮะ คุณตาเกือบลื่นแล้วเดี๋ยวนี้ สวยมากพี่น้องดู นี่ทางที่ยายปลาเดินมาพี่น้อง รอบนู่นเนาะ นี่ เดินนู่นริมไม่ได้นะพี่น้อง เดี๋ยวตก ต้องเดินตามที่มีรอยเท้าเท่านั้นเนาะ นะฮะ เมื่อกี้ยายปลาจะลองถ่ายทอดสดดูนะ ถ่ายทอดไม่ได้จ้ะพี่น้อง มันว่ามีสัญญาณ สัญญาณมีแต่มีนิดหน่อยพี่น้อง ดู หินผา ทางชันมาก เนาะ ดูสะพานข้ามของเขา วิบวิบวับวับพี่น้องดู เป็นอย่างนี้ เสียวด้วยเนี่ย <laughs> เสียวเสียวเสียว เสียวไงเสียวไงฮะ พี่น้องดู มันก็นิ่มนะพี่น้อง เห็นบ่ มันนิ่มเหมือนน้ำแข็งใสเด้พี่น้อง ยายปลาก็ไม่ค่อยได้สัมผัสมันเท่าไรหรอก เห็นมันตกตกอยู่แต่ไม่เคยสัมผัสพี่น้อง นะ เนี่ย <laughs> น่าทดลองเอาน้ำเฮลูบอยมาลาดเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นจะไดเนาะ พาโรมาเที่ยวป่าเขาลำเนาไพร โหนบนแล้วพุ่งหลังงึ้งน้ำ พี่น้อง ดู ทาง แค่ว่าแกเดินไวเลยนะ อย่าป้าเดินถึงละ เดินต้องระวังรื่นด้วย เนาะในป่า โอ้ ทางวิบาก ระวัง ระวัง
Nie wieder, die Zelle. Und der Problem ist der Boden.
ระวัง เดินต้องเกาะไม้เดินพี่น้อง นี่ฮันเดี๋ยวล่วงไปทะเลสาบ โอ้ย โอ้ย ทางพิบากเอ้ยลื่น ล้างซ้ำซะสิ ดูอ่ะ เดี๋ยว ไม้ก็เย็นเย็น โอ้มาเอาตาเซ่มาให้เมียมา เดินไม่แข็งแรง ดูคนพามายังไม่รู้เส้นรูปทางอะไรเลยดู ทางอันตรายมาก
Aber ich weiß schon noch viel.
หิมะมันละลายพี่น้องก้อนเป็นก้อนน้ำแข็งนะ เดินบดีตกไปทะเลสาบเลยพี่น้อง แกบ่ค่อยแข็งแรงยายปลาต้องเอากระเป๋าแกมาสะพายเองนะ โอ้ย ดู ล้างซ้ำล้างซ้ำนะ ระวัง อุ้ย
Das ist ja hoch, Steigerei dahin. Da immer Sonne und du keinen Weg.
เดี๋ยว เฮ้ย ทางวิบาก ขอสั่งน้ำมูกก่อนนะ ดูหลังซ้ำนะ นิชเนนดูอะ ฟุตยิ่งนิชกูดอยู่ พี่น้องมันลื่นด้วยเด้ ถ้าเดินย่ำรอยเก่าคนเนี่ยนะพี่น้องมันลื่น เราต้องเดินเสียงๆที่มันมีหิมะ ตกเป็นขุยๆอยู่เนาะพี่น้อง ถ้าเดินทางที่เขาเดินเนี่ยมันจะลื่น ต้องเดินเหยียบที่ ยังไม่มีคนเหยียบอ่ะ มันถึงจะไปได้ นะ ดู มีขั้นบันไดเดินนะพี่น้อง แต่มันเป็นน้ำแข็ง ดู เดินต้องระวัง อันตราย พามาที่ไหน คุณชายเอ้ย ไม้ที่จับก็ลื่นพรืดพรืด ตรงที่มีใบไม้เหยียบอ่ะไม่เป็นไร แกเหนื่อยแล้ว นู่นแดดมันอยู่ฝั่งนู่นถึงว่าทางนู่นละลายหมดเลยน่ะ อีกะเว้ยทาง ฝนซอนเนนคอมหุ่นกวย อันตะเลกวย
Ja. Da wieder auf dich. Schau über umtreiben.
ดูทางที่มา พี่น้อง ดูทาง เดินรอบ
Da gibt's noch ein Haus, das ist da vorne.
How listen restaurant
Nein, da ist
นี่ไง keine Restaurant also บ้านคนพี่น้อง แต่เขาใช้แสงโซลาร์เซลล์ด้วยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ อยู่บนหลังคาหลังเล็กๆที่มีหิมะขาวๆ เอ้ย ดูเขาตกลงไปพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เขาถึงมีที่กั้นนะพี่น้อง ตกลงไปก็นุ่นละพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดินดูก่อนคุณตาก่อน นี่ป้าให้รู้วิธีเดิน แต่คุณตาน่ะเป็นคนเมืองนี้แท้ๆแต่ไม่รู้จักวิธีเดิน นะ ห้ามเหยียบซ้ำรอย เท้าคนอื่นเขาให้เหยียบข้างๆใกล้ๆเคียงกัน ทาง ดูคุณตาคานลงแล้ว ล้างซ้ำนิชเนน โอเคดูเกไม่ต้องมาห่วงเมียหรอก ล้างซ้ำ